สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แล้วก็วันนี้นะคะเอามีตบมือด้วย ทำไมวันนี้หน้าฟ้าเขาทำงานดีนะคะวันนี้กลับมาพบกับรายการการเมืองเรื่องใกล้ตัวนะคะก็EP ที่เท่าไหร่แล้วนะพี่
11 11
11นะคะมาพร้อมกับแขกรับเชิญที่สุดพิเศษเพราะว่ายังไม่เคยมารายการเรามาก่อนเลยนะ
สุดพิเศษ เออ
ถูกต้องไม่เคยมาเลย
คะ เป็นครั้งแรกนะคะเอ๊ะทำไมพี่ไหมเปลี่ยนไมค์เป็นแบบ
เออ
เสียง
เสียงสอง
เสียง
สอง
เมื่อกี้ไม่เสียงหนึ่งที่ฉันตกใจนะคะเมื่อประมาณ1 นาทีที่แล้วไม่ใช่เสียงนี้นะคะแต่ว่าตอนนี้เป็นเสียงสองแล้วโอเค วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเศรษฐกิจปากท้องนะคะแบบล้วนๆนะคะประมาณชั่วโมงกว่าๆนี้ก็คือเราจะสแกนลงไปนะคะตั้งแต่ปากลงไปถึงคอลำไส้นะคะต่างๆลงไป นะคะก็ยังไงดีคะพี่เริ่มต้น
อ่า ไม่เกิดอย่างนี้ก่อน
เออ
พอเราบอกว่ารัฐบาลเพื่อไทยเนี่ย
เออ
ตั้งแต่ตอนเลือกตั้งทุกคนก็จะพูดว่าปากท้อง
ปากท้อง
ทีนี้ผลงานมันมาปีหนึ่งละ เป็นยังไงผมคิดว่ามารีวิวทบทวนกันใหม่ก็เลยเชิญพี่ใหม่ของเรา
เออ ตัวจริงนะคะมือหนึ่งด้านการวิเคราะห์เศรษฐกิจ
นะครับ อ่า มาเล่ากันฟังว่าเป็นยังไงนะครับเราจะเริ่มจากข่าวเศรษฐกิจก่อนไหม
เออ
อ่าเริ่มจาก
อ่า
ค่ะตอนนี้นี่มีอะไรบ้างก็คือว่าล่าสุดที่ออกมาก็จะมีแจกเงินหมื่นเฟสหนึ่งเนาะแล้วก็
ข่าว
อืม
แบบมีเปรยๆว่าจะแจกเฟสสองมันเรียกว่าเป็นเฟสป่ะนะ
เฟสสองถ้าเรียกเงินหมื่นเนาะถ้า
หรือว่า เรียกว่าเฟสสอง
digital wallet ก็อย่าเรียกว่าเป็นเฟสสอง
โอเคก็ยังไม่ได้แล้วก็จะมีGDP ที่ ไม่ใช่สิเรียกว่าอะไรนะเอ้ยไตรมาสสามออกมาใช่ไหม
ไตรมาสสามออกมาแล้ว GDP
ใช่
3%
3%
โอ้โหดีใจกูแบบโหร้องกันแบบว่ามันดีมากที่เราสามารถมีความสุขกับเรื่องเล็กๆได้
เออ
เออ
<laughs> นะคะแล้วจริงๆล่าสุดเนี่ยมีข่าวว่าโรงงานปิดตัวอีกระลอกหนึ่งอีกแล้วเนาะทางที่ชลบุรีที่หนองใหญ่ก็มีปิดตัวเรื่องยานยนต์
แล้วก็มีอะไรอีก เออ อืมอืม
ก็มีปิดตัวนะคะโรงงานอมิตาผลิตแบตเตอรี่จำได้ไหม
อืม
มีปลดคนงานใช่ที่เป็นจอยไต้หวันกับคนไทยเนี่ย
อ๋อของไต้หวัน
อืม
ก็ปลดคนงาน400คนเอ๊ะทำไมตอนแรกยังแบบว่า GDP 3%โหร้องว่าแบบ
เออ
อืม
ดีใจมากๆว่าเศรษฐกิจดีมากๆเนี่ยทำไมก็ยังเกิดเหตุการณ์แบบนี้อยู่นะ
อืม
อืม
นอกจากโรงงานประกาศปลดคนอะเท่าที่เห็นพาดหัวตามสื่อใหญ่ๆก็จะมีมีช่องสามเนาะที่ลดคนแล้วก็
อ่า
แบบเรียกว่าอะไรอะ SME นู่นนี่นั่นก็แบบว่า lay off ต่างๆเออใช่ตกงานเปอร์เซ็นต์ในการหางานเพิ่มได้น้อยลง
อ่าเด็กจบใหม่ตกงานอืม
GDP 3%ทำไมเรายังไม่พอใจอีกหรือว่า GDP 3%ทำไม เออมันยังเป็นอย่างนี้อยู่คะคุณพี่
อันนี้เป็นเรื่องคลาสสิกนะคะ ถ้าเรากลับไปดูเมื่อไม่นานมานี้เนี่ยเลือกตั้งสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็มีกรณีคล้ายๆแบบนี้เหมือนกันที่
อืม อืม อืม
GDP สหรัฐเนี่ยเติบโตดีมากนะคะในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยโต 4โต5%แบบอุ้ยตกใจว่าแบบว่าอเมริกาโตได้ขนาดนี้แต่ว่าอันนั้นเนี่ย
อืม อืม
คนเนี่ยไม่ก็ไม่ได้รู้สึกเลยว่าเศรษฐกิจดีแล้วก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้
อืม
แฮร์ริสเนี่ยที่อยู่ในคณะรัฐมนตรีเนาะเป็นรองประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาเนี่ยพ่ายแพ้ให้กับทรัมป์ไปเพราะว่าคนรู้สึกว่าเศรษฐกิจสหรัฐไม่ดีทั้งที่มันโต
อืม
อืม
4โต5%เนาะ
ก็คือ GDP ดีแต่เงินของเราอ่ะ
ทำไมถึงเป็นแบบนี้ GDP ดีแต่ว่าเงินในกระเป๋าเรามันไม่
อาจจะคนละเรื่องกัน
เออมันเป็นเพราะว่า
ได้ดีด้วย
อ๋อ
อะไร
ถ้าเราไปดูถ้าไปดูไส้ในว่าเวลาที่เศรษฐกิจโต 3%เนี่ยมันโตมาจากอะไรบ้างนะคะ
อืม
หลักๆเนี่ยก็ แน่นอนว่า เป็นผลมาจากการที่งบประมาณมันออกช้าไง
ออก อืม
จำได้ไหมว่ามันออกเดือนอะไร67อ่ะ
เดือนห้า
เดือน 5เดือนจริงๆปลายเมษา
อ่า
ปลายเมษาโอเคอ่ะ
เออ
ปลายเมษาเดือน4ใช่ป่ะแล้วมันเหลือเวลาใช้อยู่อีกแค่กี่เดือนเองจนถึงเดือน9อ่ะ
อืม
มันมีเวลาใช้อยู่แค่5เดือนเนาะตอนเพิ่งออกก็ยังแบบว่าเอ้ยเดี๋ยวขอแบบว่าทำแผนจ่ายเงิน
ห้าเดือน
อืม
ทำแผนเบิกเงินอะไรก่อนใช่ไหม
อืม
แล้วก็มาเร่งเบิกจ่ายกันช่วงไตรมาสสุดท้ายนี่แหละ
โอ
ทำให้
้
อืม
ทุกอย่างมันแบบว่าโอ้โหแบบว่า เร่งสปีดเลยโดยเฉพาะในส่วนของงบลงทุน
กระตุ้นเออ speed อ่า อ่า
งบลงทุนของภาครัฐเนี่ยโตประมาณ 25-26% อ่ะ
อืม
เมื่อเทียบกับไตรมาส 3 ของปีก่อนหน้านะคะซึ่งจะเป็นช่วงที่กำลังขุกขักขักกัดจัดตั้งรัฐบาลเพิ่งเสร็จอะไรเงี้ยนะคะการเบิกจ่ายก็อาจจะไม่ได้คล่องตัวขนาดนั้น
อืม อืม
บวกกับว่าแรงอัดอะว่าจะต้องเร่งเบิกจ่ายให้ทันปีงบประมาณก็เลยแบบว่าโห
กระแทกกระแทก
งบลงทุนก็เลยกระฉูดนะคะ
อืม
ครับ
ถ้าเป็น รวมไปถึงการอุปโภคของภาครัฐนะคะหรือว่า government consumption ก็โตประมาณ 6% เช่นเดียวกันนะคะอันนั้นก็จะเป็นอันหนึ่งนะจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นท่าปกติก็คือส่งออกนะคะส่งออกกลับมาดีนะคะที่หลายฝ่ายนี่ก็คาดการณ์ว่าจริงๆแล้วเนี่ยส่งออกของทั้งปีมันน่าจะโตแค่
อืม อืม
2% เนาะแต่ว่า ไตรมาสที่ผ่านมาก็โตได้ดี 7% ได้นะแล้วก็รวมไปถึง
อืม
เรื่องของการท่องเที่ยวซึ่งก็กลับ มาดีแล้วก็ค่อนข้างที่จะฟื้นตัวกลับมาได้นะถึงแม้ว่าจะยังไม่เท่าปี 2019 ดีก็ตามเนี่ยแต่ว่าก็กลับมาได้ดีทั้งนั้นที่ไม่ใช่เป็นช่วง High Season
อืม
นะคะก็เป็นแรงส่งซึ่งจะเห็นว่ามันก็ค่อนข้างที่จะกระจุกตัวอยู่ในบางกลุ่มของคนที่จะได้รับผลประโยชน์นะคะถ้าไปดูในภาคการผลิตเองเนี่ยก็ยังก็ถือว่า
อืม
เข้ามาอยู่แดนบวกแล้วอย่างหลังจากที่ติดลบอยู่หลายไตรมาสนะคะ
อืม อืม
ภาคการผลิตเนี่ยก็จะเจอว่า ขึ้นมาบวกแล้วไปดูว่าจากอะไรบ้างก็จะเป็นพวกก่อสร้างอะไรอย่างนี้เป็นหลักนะคะก็จะ มีแนวโน้มที่ดีแต่ว่าก็ยังมีอีกหลายภาคการผลิตที่ยังคงใช้ กำลังการผลิตไม่เต็มที่นะเหมือนโรงงานเปิดแต่ว่า ใช้ เปิดเครื่องจักรแค่ครึ่งเดียวเช่นว่าทำงานแค่ครึ่งวันหรือว่าอาทิตย์หนึ่งเปิดแค่3วัน
อืม อ่า
3วัน4วันอย่างนี้เป็นต้นก็อย่างเช่นพวก ผลิตคอมพิวเตอร์อะไรเงี้ยก็ยังไม่กลับมานะคะถึงแม้ว่าส่งออกเนี่ยส่งออกพวกชิ้นส่วนคอมพิวเตอร์เนี่ยส่งออกดีนะแต่ว่าไม่ผลิต
อืม
มันดังนั้นมันโตจากอะไร
อืม
มันโตมาจากสินค้าคงคลังที่ผลิตสต็อกเก็บไว้ถ้าไปดูตัวสินค้าคงคลังเนี่ยก็ลดลงเยอะมากนะก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เศรษฐกิจอาจจะไม่ได้โตดี
อืม
แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจก็คือเรื่องของการนำเข้าปีนี้ รอบนี้ก็เป็นไตรมาสที่นำเข้าสูงเหมือนกันนะคะนำเข้าสูงมากจนทำให้ ส่งออกร่วมนำเข้าเนี่ย
อืม
โตแค่1%เท่านั้นเองโอเคส่งออกก็ดีแต่ว่า
อืม
ครับ
นำเข้าก็ดีด้วยพอดูไซส์ของนำเข้าเนี่ยก็ค่อนข้างดีเพราะมันก็เป็นพวกวัตถุดิบพวกสินค้าขั้นกลางนะคะเพื่อเอามาผลิตต่ออันนี้ก็เป็นสัญญาณที่ค่อนข้าง
อืม พี่ใหม่ถามจริง คือพี่นั่งดูอะไรแบบนี้ทุกวันเลยเหรอ
เออ
จริงป่ะ
ใช่เราอ่ะก็ไอเนี่ยแต่ดีแล้วที่แบบว่ามีไอซ์นะเพราะว่าบางทีเราก็แบบด้วยความเคยชินใช่ไหมเราอ่านพวกข่าวอย่างนี้ทุกวันเนี่ยบางทีเราก็จะรู้สึกว่าทุกคนแม่งเข้าใจแหละเขาอ่านอย่างนี้กันทุกวันใช่ป่ะ
เออ ไม่ คือหนูฟังพี่พูดมาหนูรู้สึกแบบคือกูรู้เรื่องแบบเนี้ยทุกวันอัปเดตทุกวันเลยเปล่าวะไม่นะเออแต่คือพี่แบบกินพวกนี้เป็นอาหารเช้าเนาะ
ใช่ใช่ใช่แล้วก็แต่ว่าถ้าไม่เข้าใจตรงไหนหรือว่าพี่อันนี้มันเกี่ยวกันยังไงเนี่ยทักได้เลยนะเดี๋ยวจะเราอธิบายให้ฟังเพราะบางทีก็แบบ
โอเค เออ โอเค เป็นนางเอะนะคะ
ได้
เออมาเป็นรับบทนางเอะหน่อยเนาะ
อืม
แล้วเดี๋ยวผมเสริมพี่ไหมหน่อย 3%เนี่ยว่าดีใช่ไหม
เออ อืม
เออ
แต่ถ้าเราไปดูเพื่อนบ้านเนี่ย
อืม
จริงๆเทรนด์มันเหมือนกันอย่างนี้หมดทั้งอาเซียน
ก็คือมันดีทั้งโลกเพราะว่าส่งออกมันดีส่งออกมัน
ก็คือไตรมาส 3เนี่ยดีใช่ดีขึ้นหมด
global trade อ่ะก็คือการค้าโลกมันดีนะ
อืม
ใช่ถ้าเราไปดูเพื่อนบ้านเรามาเลโต5ก็คือ
อืม
อืม
เพิ่มขึ้นมาจากไตรมาสก่อนประมาณ4อะไรเงี้ยก็คือเขาส่วนใหญ่
อืม
เออสี่เป็นห้า
ก็บวกมา 1% 4เป็น5
อืม
ฟิลิปปินส์5อินโด5เวียดนาม7สิงคโปร์เนี่ยโตสิงคโปร์ที่ว่ารายได้เขาเยอะมากแล้วนะ
เขา รวยแล้วเนาะปกติเขาจะ
อ่า
โต 4
ไม่โตเร็วอืม
เหรอ
จัดไป
ดังนั้นเนี่ยเข้าใจตรงกันก่อนคือเศรษฐกิจที่บอกว่า3เนี่ยโอ้โหดีใจเนี่ยมันเป็นเรื่องดีใช่
อืม อืม
นะครับมันดีขึ้นใช่แต่ถ้าถามว่าศักยภาพของเราเนี่ยควรจะพอใจกับที่3ไหมก็ต้องบอกว่าถ้าเทียบกับเพื่อนบ้านเนี่ยมันก็
อืม
ถือว่าค่อนข้างแย่
น่าผิดหวัง
ในระดับที่รายได้ของเราตรงนี้ดังนั้นเนี่ยมันก็มีเรื่องที่ต้องทำอะไรอีกกันอีกเยอะนะครับเนี่ยก็เป็นความคาดหวังของประชาชนเนาะว่าอ่ะรัฐบาลเพื่อไทยมาปากท้อง
อ่า เออ
ต้องดี
ต้องดี
เอออ่ะเนี่ยกำลังจะถามต่อ
คราวนี้ก็จะกลับมาว่ามาตรการการผ่านมา1ปีแล้วเราเห็นมาตรการเศรษฐกิจเนี่ย จริงๆจะพูดว่าเรานับนิ้ว <laughs> จะมีอะไรบ้างเนี่ยลองทวนให้พี่ไหมทวนหน่อยหนึ่งว่าที่เรามองว่าเป็นนโยบายเศรษฐกิจเนี่ย
เรือธงต่างๆมีอะไร
เออ
เป็นยังไงเราทำอะไรกันมาแล้วบ้างแล้วเป็นยังไงแล้วบ้าง
บ้าง
ถ้าสมมตินะเป็นหนูนะแล้วหนูบอกว่าหนูแบบโอเคหนูไม่ได้สนใจเรื่องเศรษฐกิจขนาดนั้นอะ มองมาเนี่ยหนูจะรู้สึกว่าโอเคมีเงินหมื่นอันหนึ่งอะที่เห็นกับ
อืม
เออ สิ่งที่คุณทักษิณพูดคือเรื่องการแก้หนี้
อืม
เออ
คือเนี่ยมีอยู่สองอันอ่ะอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าอะไรนะเออไอ ให้เงินชาวนาแปลงละพันอ่ะ
ไร่ละพัน
ไร่ละพัน
ซึ่งจริงๆคือลดลงด้วยถูกไหมอันนี้มีสาม
ใช่
ยังเขายังไม่ได้เคาะออกมาแต่ว่าแหล่งข่าวเก่าว่า
อันเนี้ยที่แบบว่ารู้สึกว่าแบบเออที่เห็น
ได้ เริ่มจากเรียกอะไรเงินหมื่นก่อน
เออ เออ
เออ
สรุปตอนนี้เป็นยังไงแล้วครับ
จริงๆตัวเลขยังไม่ออกนะว่ามันดีหรือมันไม่ดี
อ่า
เออ
ก็ต้องให้เรียกว่าอะไรอ่ะ ก็ต้อง
รอดู
แบบว่ารอดู
ผลลัพธ์
อืม
ผลเนาะแต่ว่า พยายามดูตัวแบตอะไรเงี้ยก็ยังไม่ค่อยขึ้นนะ
ที่จริงๆผมดูมาแวตเดือน9เดือน10
อืม
อืม
เพิ่มขึ้นมา 1% จากปีก่อนหน้า
อืม
นะครับก็คืออาจจะยังโอเคมันอย่างที่บอกมันเป็น
อืม
ทำไมพี่ถึงดูจากแวตเพราะว่าไอ้เงินหมื่นที่เขาใส่ลงไปเนี่ยคือถ้าสมมติว่าบริโภคมันเพิ่มขึ้นจริงมันก็ต้องเก็บแวตได้เพิ่ม
แค่ตัวเลขนึง มันก็สะท้อนการบริโภคเนาะ
ถูกอันเนี้ยใช่ถูกเลยเพราะว่าเวลาที่เราดูว่าผลของการบริโภคเนี่ยมันดีขึ้นหรือยังใช่ไหมตัวเลขการบริโภคจริงเนี่ยมันจะช้า
ถูกไหมเออ เออ เออ อืมอืม
ตัวที่มันจะไวกว่าเร็วกว่าก็คือภาษีมูลค่าเพิ่มมันจะมาเร็วกว่าหมายความว่า
อืมดูแวดเลย อืม
ตัวเลขอะนะข้อมูลมันจะประกาศเนี่ยเร็วกว่าตัวอื่นก็คือภาษีมูลค่าเพิ่มซึ่งถ้าเพิ่ม1%นี่ก็
ก็รอติดตามกันแล้วกันว่า
ก็
<laughs>
จะเป็นยังไงนะครับเพราะนี่คือ
มันถือว่าไม่เปลี่ยน <laughs> ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย
เออ ใช่ก็
ซึ่งถ้าย้อนกลับไปว่าอย่างที่บอกว่าถ้ามาเพื่อช่วยเหลือ
เออ อืม
ค่าครองชีพอันนี้ตอบโจทย์
จะไม่ว่าเลยจะ
อืม
แต่ถ้าเกิดมาบอกว่าจะกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยอันนี้ต้องคุยกันละ
ไม่ว่าเลย
ว่าไอ้ที่ทำไปเนี่ยมันตอบโจทย์ไหมและแจกเป็นเงินสดเนี่ย แล้วสุดท้ายมันจะ work กระตุ้นได้จริงไหมถูกไหมครับ
เออ
ใช่ใช่ก็อย่างที่บอกค่ะว่าเม็ดเงินที่ลงไปรอบนี้ไม่ใช่น้อยเนาะก็คือสรุปเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยประมาณ140,000ล้านนะคะเพราะว่ามีแบบโอนไม่สำเร็จเสียชีวิตระหว่างทางเนี่ยอยู่ประมาณ
เออ อืม อืม อืม
50,000 ล้านหรือว่าประมาณ5 ล้านคนนะคะ
อืม
ก็เอ้ย500,000คนขออภัย
อืม
นะคะก็เลยแบบว่า ไม่สามารถที่จะโอนได้เต็มนะอันเนี้ยก็
อืม
โทษทีห้าห้าห้าเท่าไหร่วะ145,000
อ่า
5,000 ล้านบาทที่ไปไม่เต็มนะคะ ก็ แต่ว่าผลเนี่ย มันก็จำกัดมากๆถึงแม้ว่าเราอาจจะคาดหวังว่าน่าจะขึ้นไปถึง 0.3% เนี่ยยังต้องลุ้นเลยว่าจะได้ตามที่ตั้งเป้าไว้หรือเปล่านะคะสาเหตุก็อย่างที่เราทราบกันดีว่าพอเป็นเงินสดเนี่ยมันก็ดีสำหรับประชาชนที่เขาไม่ต้องมาโดนจำกัดว่าจะเอาไปใช้อะไรได้บ้างเนาะแต่ว่าข้อเสียก็คือว่ามันก็จะรั่วไหลไปทุกทิศทุกทางไม่ได้กลับมา
อืมอืม อืม อืม ไปนอกระบบไป
หมุนอยู่ในระบบ
ใช่
นู่นไปนี่เออ
เศรษฐกิจให้มันเกิดเป็นพายุหมุน
อืม
กระแทก
กระแทกกระแทก
กระแทกกระแทกกระแทก
กระแทก
<laughs> โอเคโอเค
เท่าที่ควรเนาะแต่อย่างไรก็ตามเขาก็ยังไม่ล้มเลิกความตั้งใจ
เออเออ
อ่า
นะคะ
เออ
ยังจะแจกต่ออีกหนึ่งล็อตนะคะซึ่งมายังไงก็ไม่รู้คิดยังไงก็คิดไม่ออกว่าทำไมวะทำไมต้องแจกคนอายุเกิน60
อืม
ปีขึ้นไป
<laughs> พี่คิดไม่ออกจริงเหรอ
อ่า
คิดไม่ออก
<laughs> เขาอาจจะคิดออกแล้วก็ได้นะเขาถึงจะเร่งแจกขนาดนี้
ในทางเศรษฐศาสตร์เนี่ยคิดไม่ออกจริงๆว่าเอ๊ะ
เอา
เขาบอกว่าเปราะบางเขาบอกก็ขาดสภาพคล่องเหรอเอ๊ะทำไมมันต้องเป็นคน60กว่าวะอะไรเงี้ย
อืม อืม อ่า
อืม
ไม่เข้าใจแต่พอคิดมุมการเมืองแล้วเนี่ย
ในทางการเมืองปุ๊บอ่า
เอออ๋อโอเค
โอเคเราจะได้คำตอบ
เข้าใจแล้วอย่างนี้นี่เองนะคะแต่ว่าก็คนที่จะเป็นกลุ่มเป้าหมายเนี่ยก็น้อยมากเหลือเกินนะประมาณ3-4ล้านคนทั้งประเทศนะคะก็ว่าตอน14ล้านเนี่ยก็ว่ามันก็แบบ
อืม อืม
มันก็เฉยๆแล้วเนี่ยโหพอเหลือ3-4ล้านคนเนี่ย
อืม
ก็อย่าเรียกว่าเลยอย่าเรียกว่ามาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเลยเอาจริงๆ
เออ
แจกก็แจก
เออแจกก็
อืม
<laughs> แจกก็แจกเออ
แจกหรือว่าแบบ บรรเทาเยียวยาค่าครองชีพอะไรว่าไปนะคะอย่าเรียกมันว่า
เออว่าไปตั้งชื่อใหม่เลยเออ
มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะเพราะว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยเราก็มีปัญหาที่มันซับซ้อนเนาะอย่างที่เราเล่าเรื่องสถานการณ์เศรษฐกิจไปอ่ะ
อืม อืม
เป็นมีทั้งปัญหาเรื่องแบบว่าภาคการผลิตยังไม่ฟื้นตัวเต็มที่นะคะ
อืม
การกระจายตัวการกระจายของเงินเนี่ยมันยังมีอยู่อย่างจำกัดยังมีคนที่จะตกงานยังต้องมีแบบภาคการผลิตที่ต้องเลิก
อืม
ล้มเลิกเลิกกิจการหรือว่าเลิกจ้างอีกตั้งเยอะเนี่ยอะไรเงี้ย
อืม อืม
ดังนั้นเนี่ยมันค่อนข้างซับซ้อนแต่ว่าวิธีการที่เลือกใช้เนี่ยเรื่องการกระตุ้นเศรษฐกิจที่เฉพาะคน3-4ล้านคนเนี่ยมันอาจจะไม่
อืม
เออ
ได้ช่วยทำให้คนมีรายได้เพิ่มโอเคคนที่ได้อะรายได้เพิ่มแน่นอนแต่มันจะเพิ่มแป๊บเดียวแต่มันไม่ได้
อืมอืม
ไปต่อยอดหรือว่าทำให้ประชาชนมีรายได้เพิ่มขึ้นมาเลย
เออ ทีนี้หนูอยากถามเรื่องต่อมาเนาะคือเพราะว่าไอ จะบอกว่าเงินหมื่นเนี่ยพี่หมายคงพูดไปในหลายสนามแล้วแหละหนูอยากให้พูดเรื่องต่อมาคือเรื่องแก้หนี้
อืม จริง เดี๋ยวก่อนไปแก้
เออ
อ๋อ
หนี้เสริมนี้ก่อนจริงๆจะบอกว่ามันเป็นเรื่องที่น่าเสียดายนะถ้าถามผมอ่ะ
เออ เออ
คือมองว่าเศรษฐกิจอ่ะพื้นฐานมันคือเรื่องของความเชื่อมั่น
อืมอืม
อืม
หมายว่าเราเชื่อมั่นว่าเศรษฐกิจจะดีเนี่ยเราจะบริโภคเราจะลงทุน
อืม
แล้วมันก็จะเป็นวงจรของมัน
อืม
อืม
แต่ทีเนี้ยอย่างที่บอกพอรัฐบาลชุดนี้ปุ๊บทุกคนตอนนั้นก็มีความเชื่อมั่นถ้าย้อนกันไปได้นะว่าจะมาอะไรสักคึกคักเนี่ยแต่
อืม อืม
อืม
ปรากฏว่ามาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยไม่มีก็คือมาตรการที่จะออกมาในที่จะสร้างความเชื่อมั่นตรงนี้ไม่มีเพราะว่าตอนแรกที่บอกเงินดิจิตอลจะมาตั้งแต่ปลายปีที่แล้ว
อืม เออ
ใช่
ถูกไหมครับนี่คือก็มันก็เลยละสุดท้ายกลายว่าลากยาวมาทีเนี้ยไอ้ความเชื่อมั่นตรงเนี้ยมันหาย คราวนี้มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจไม่มาสักทีนึงเป็นปีเนี่ย
เออ
คราวนี้มันก็เลยกลายเป็น
หนักเลยเออ
วงจร อีกรูปแบบหนึ่งเลยว่า
กลายเป็นความไม่เชื่อมั่นไปแล้ว
กลายเป็นไม่เชื่อมั่นทันทีพอคนไม่เชื่อมั่นคนก็อดเก็บออมใช่ไหม
อืม อืม
อืม
ไม่บริโภคไม่ลงทุน
อืม
คราวนี้มันก็จะเกิดมาเป็นไซเคิลอันนี้ละ
อืม
นะครับแล้วสุดท้ายกลับมาเรื่องของการแจกเงินแทนก็ต้องบอกว่ามันเป็นเรื่องที่น่าเสียดายเหมือนกันว่าถ้าอยากจะกระตุ้นเศรษฐกิจจริงๆทั่วโลกมันก็พิสูจน์แล้วว่าการให้เหมือนที่เคยทำคือ
อืม แจกเงินอ่ะ
เพื่อไปบังคับให้ไปซื้อของแน่นอนใช้เงินสดมันช่วยเหลือในเรื่องของค่าครองชีพ
อืม อืม
อืม
ทำใช้ภาระต่างๆแต่ถ้าเกิดเราบอกว่ากำหนดเงื่อนไขว่าต้องไปใช้ซื้อของอันนี้ถึงจะสามารถกระตุ้นเศรษฐกิจ
อืม
แล้วต่อมาคือเงื่อนไขว่าใช้จับจ่ายเฉพาะร้านรายย่อยมันก็จะเกิดการหมุนเงิน
เออ แต่ว่า
อันเนี้ยแต่พอเปลี่ยนเป็นแบบนี้แน่นอนมันก็จะกลับมาว่าวัตถุประสงค์ในการเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจให้ฟื้นเนี่ยมันก็จะลดผลลัพธ์ของมันไปนะครับทั้งที่จริงแล้วถ้าอยากจะทำได้คุณอาจจะอ้างว่า
อืม
เอ๊ะมันต้องรอพัฒนาแอปไม่สำเร็จยังไม่
อืม
นี่ยังไม่ได้ผู้ว่าจ้างเลยใช่ไหมจริงๆใช้เป๋าตังตั้งแต่แรกอ่ะ
อืม
เออ
ก็ทำได้ไปแล้ว
ก็จบแล้ว
ในทางเศรษฐศาสตร์ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงไม่ใช้กระเป๋าตังค์เป๋าตังค์
แต่ถ้าทาง
แต่ในทาง
แต่ถ้าการเมือง
การเมืองจะ
การเมือง
ห้ามซ้ำกันเด็ดขาดจะทับที่กันไม่ได้
เข้าใจ ถูกไหม ทีนี้อย่างที่บอกพอกันยาคุณจะพูดแบบนั้นว่า
เออ
เอาว่าเอากลุ่มนี้ไปก่อนก็คือกลุ่มที่กลุ่มเปราะบางแจกเงินไปก่อน แต่พอคุณจะมาทำกลุ่มผู้สูงอายุคุณก็ยังเหมือนเดิมว่าในเมื่อแอปยังไม่เสร็จคุณก็แจกเงินสดแทนที่จะใช้เป๋าตัง
อืม เออ
และกลุ่มต่อไปนี่คือก็ยังไปลุ้นอีกดีว่าจะทำแอป
จะเป็นกลุ่มไหนอีก
จะเป็นกลุ่มแอปทัน
เออทำไมไม่รอไม่รอคือถามแบบประชาชนแบบโง่ๆเลยนะคือแบบถามแบบด้วยคำแบบกำปั้นทุบดินคือถ้าสมมติว่าจะเสร็จอยู่แล้วรู้ว่ามันจะเสร็จอะทำไมไม่เอาเนี่ยกลุ่มผู้สูงอายุที่กำลังจะแจกเนี่ยไปโปะรวมกันมันจะได้เป็นอีกก้อนหนึ่งที่แบบใหญ่ๆหน่อย
เพื่อมา
คือมันเป็นอะไรเหรอคะ
และมีงบประมาณอยู่แล้ว
เออ
ต้องย้ำด้วยก่อนนะ
ถูกงบประมาณเนี้ยมีรออยู่แล้วถ้าจะ
แล้วมันเป็นอะไรเหรอคะคือแบบว่าในทางการเมืองมันเป็นยังไงล่ะคะพี่
สุดจะคาดเดาเนาะแต่ว่าที่แน่ๆคือแจกช่วงตรุษจีนใช่ป่ะตรุษจีนก็คือ
อ่า
ลูกจีนวันที่อะไร
ลึก
เนอสาม
29 29มกรา
เออเออ29 มกรา
29มกราเดี๋ยวฉันจะตรวจสัญชาติเธอ
พอดี หน้าหมอยี่ห้อขนาดนี้
ขอดู ขอดูใบเกิดหน่อย
ไม่รู้แค่ว่าพอเลือกตั้งนายกเลือกตั้งอบจเนี่ย
อบจ วันที่ 1 กุมภา
วันที่ 1 กุมภา
เออ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ